ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหาเป็นทางการ
คุณจะให้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีคุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีดีๆเมื่อกี้ไหว้ไม่สวยเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ชัดเลย
สวัสดีคุณเกสสวัสดีน้องแพทริเซีย ขอบคุณคุณเมย์สวัสดีคุณเมย์นะครับ
นี่แหละอยากดูตรงนี้
สายตามาเต็ม
แล้วคิ้วกระดกไหมคิ้วกระดกงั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 กงี้ไหมเห็นไหม เหมือนตอนลอยไหมอะนะ ครับเล่นเนี่ยลอยไหมใช่ไหม
เคยเล่นด้วยกัน
อ๋อที่พี่เมย์หันมามองเราเรารู้สึกไง
ไม่มีเฉย
เฉยๆทำไมตอบไม่เต็มปาก สนั่น
ทำไมหันมาข้างนี้ไม่ได้ไงหันมาข้างนี้ไม่ได้ไง พูดภาษาอังกฤษพูดเป็นยัง
แม่พูดไปเลย get out เอ้ย go away เรียนมาแล้ว
เจอกันตลอด เขาไม่ไปไหนเลย
เห็นไหมล่ะ
ไม่มีหายไปแบบหลาย ๆ วัน
ไม่มี
ผมอย่างมาก2 ชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้ว2 ชั่วโมงไปทำงานก็เสร็จก็กลับบ้านแล้ว
รู้กับน้องๆนะคะ ก็จะหน้าตา
น่าจะยุค 80 หรือ 70
ไปขอลายเซ็นได้ไหมคะ
ได้ นะฮะ
เขาถามเธอเหรอเขาถามเธอเหรอ เขาถามนี่ ถามลูกเขาถามน้องแพทนุ่น
ก็ฉันก็อยากให้เมย์พูดอ่ะ
ทำผมตรงใหม่มาหน้าตาดีเนี่ย
บอกเขาไปเลยทำผมทรงใหม่ต้อนรับแฟนใหม่เว้ย เอาอย่างนี้
น้ำหรืออะไรเงี้ยต้องอาบน้ำใหม่ก็จะ
ใครถามเธอเนี่ย
แล้วก็จะ
ใครถามเธอเนี่ย
ถามจะไม่มีของไงคะ
ฉันถามแพทนี่
เราพิธีกรคนนี้ออกไปได้ไหมคะ
เฮ้ยไปไปไปไว้เฮ้ยไป
จะไล่ออกไปนานแล้ว แต่พอรู้ปั๊บว่ามีคนคนหนึ่งเล่นอยู่เมย์รับเลย คือใครคะ
ก็ ปอ
มีเสียงสั่น
อ๋อมันหน้าคมใช่ไหม
ไม่เกี่ยวให้ผม
นี่มันดูดีกว่าไอ้ตัวร้ายที่เราคบอยู่
ไม่ใช่เป็นลองทางนี้ดูลองทางนี้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะบัตรชื่อบัตร
ลอง5 4 3 2 action
บัตร บัตรค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้บทอันนี้ไม่ได้
ลองตาร้อนเผากัน
ไม่ใช่
โอ้อยากจะโดนจิ้มบ้างละสิ
จิ้มสิจิ้ม เขามีอาชีพอะไรเงี้ย รักทรหด
เหรอฮะ คู่รักทรหด
แต่ดิฉันเจอน้องคนเดียวเจอเมย์คนเดียว ทำไมไม่ไป
คนนั้นไงคนนั้นไปไหนอ่ะ
คนนั้นทำไมไม่ไป
คนนั้นทำไมไม่ไปอ่ะ
ไอ้คนนั้นมันไปไหนล่ะ สงสัยมันจะไม่รู้
แสดงว่าไม่ทันได้เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นมีภาพให้เห็นเลย
มีใช่ไหมอาจารย์
มีค่ะ
มีครับไปดูครับ
ต่อไปเป็นรางวัลคู่รักทรหด
นั่นม้าเหรอ
ได้แก่คุณเมย์ เฟื่องอารมณ์แล้วก็คุณหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยนะครับว้าวขอเสียงปรบมือคุณเมย์หน่อยครับ
โอ้โห
ไม่ได้เตรียมตัวไปเลย
เขานึกว่าเขาแต่งรู้สึกไงครับที่ คนผู้อ่านหนังสือวีเขา อยากจะโหวตให้เราเป็นคู่รักทรหด
ก็จริงๆแล้ว ก็รู้สึกอย่างน้อยก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าก็ ความรักมันก็ต้องออกมาจาก เริ่มจากความทรหดอดทน นะคะมันก็ก่อตัวเป็นความรักที่หนักแน่นนะคะ
สู้ต่อไปนะ
สู้ต่อไปค่ะฮิเดโกะสู้ค่ะ
โอเคขอให้คุณเมย์สู้ต่อ
โอเคเราเป็นกำลังใจให้ครับ
บอกว่าสู้ต่อไป
ผมขอถามคุณเมย์คำเดียวฮะ
อะไรคะ
บ้าทุกคนแต่งชุดอย่างนั้นไปรับรางวัลเนี่ย
เดินแฟชั่น
พอดีว่าวันนั้นติดต่อให้เดินแฟชั่น
อ๋อไปเดินแฟชั่น
แล้วก็บังเอิญว่าเพิ่งก็รู้ว่าได้รับด้วยก็เลยขึ้นไปไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าทรหดเนี่ยมันต้องมีระยะเวลาเป็นการพิสูจน์กี่ปีแล้วคะเมย์คะ
ไม่ได้นับจำไม่ได้
เป็นสิบ
หลายปี
เป็นสิบไหม
เกือบมั้งคะ
ยังทนมันอยู่ได้เหรอฮะ
ทำไม
ผู้ชายเยี่ยงนั้นเนี่ยเป็นคนเยี่ยง
ถามว่าคบกันมาเคยจับได้เจ๋งๆไหมนอกจากคนนั้น
พี่คะนี่คำถามเบาๆเลยเหรอคะ
เบาพี่เป็นคนเบา
ๆพี่จะไปถามว่าอย่างนั้นสิครับพี่ถามก็แบบว่านอกเหนือจากโคโยตี้ที่จับได้เมื่อตุลาปีก่อนแล้วแล้วมาจับได้เกี่ยวกับเรื่องรถมินิในตุลาปีนี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
คิดว่าตุลาปีหน้าเนี่ย
เจออะไรเจออะไรเจออะไรเอา
คิดว่าจะเจออีกไหม
คิดไหม
เต็มที่เลยคิดไม่มีสังหรณ์ไหม
สังหรณ์มาอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ก็
มันจะกลายเป็นสังเห่าแล้วล่ะค่ะพี่ ยิ่งกว่าหอนอีกเนี่ย
คิดว่าคงไม่มีค่ะ
เพราะว่า
เขาคงรู้ตัว
มันก็ไม่แน่หรอก มวยเนี่ยยังมีศึกวันทรงชัย ในเรื่องความรักเนี่ยมันจะมีศึกวันกันชัยบ้างไม่ได้หรือ
เขา
ฝากมาบอก เขาฝากมาบอกว่าไอ้คนนั้นน่ะบอกว่าเดี๋ยวทำดีสัก6 เดือนเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ก็ได้
แล้วไม่แล้วเชื่อเขาเหรอ เราก็เชื่อเขา
ทำดีกับเราเราก็เชื่ออีก
ก็ไม่คิดอะไรอ่ะ
มันเป็นระยะเวลาที่มันเหมือนกับว่ารู้จักกันมานานมากใช่ไหมฮะคนเราเนี่ย มันเหมือนกับ มันจะมีเป็นช่วงจังหวะชีวิตของมันอ่ะ พอคบกันแรกๆมันก็จะหวานจ๋อยใช่ไหมฮะพอช่วงกลางๆหน่อยมันก็จะเริ่มแบบมีการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมฮะเราจะเติมยังไงให้มันรู้สึกดีขึ้นนะฮะมันก็คือช่วงต่อไปมันเป็นช่วงดีๆของชีวิตเนี่ยช่วงที่ดีที่สุดกับพี่ป๊อตเคยฟังไหม มันเป็นอย่างนั้น
ดีมาเข้าเพลงไว้
เฮ้ยจริงๆจริงๆจริงๆมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่าคือ มันเป็นระยะเวลาที่ทำให้เราแบบ คุยกันเป็นเพื่อนกันได้เป็นคนรักได้เป็น
พี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันได้อะไรเงี้ยมันปรึกษาปรึกอะไรกันได้
คบมาหลายปีเพิ่งพูดจาเป็นคนวันนี้
ผมต้องเจอกันทุกวัน นั่นไง
เอาละฮะ นี่คือลงมีดปุ๊บจับเวลาเลยลงมีดปุ๊บหั่นให้ได้15ชิ้นนะครับ ภายในระยะเวลา30วินาทีถ้าผมทำได้นะฮะผมทำได้ทางร้านแพ้ไม่ต้องเก็บเงินในร้านเลย แต่ถ้าเกิดว่า ผมเป็นฝ่ายแพ้ผมจ่ายเองหนึ่ง จริงๆไอ้พวกนี้ช่วยช้ำแก้ช้ำในนะ จริงๆลองดู
แล้วจะทานแก้เลี่ยนด้วยค่ะจะช่วยให้แบบ ทานแล้วจะออกมันๆอร่อย หายช้ำเลย
เฮ้ยพี่หนุ่ม พี่เมย์เจอผีเหรอ เฮ้ยเจออะไรมันฟังพี่เล่าอีกที
ตกลงว่าฟังเขามาเล่า เห็นภาพจริงๆ
มีที่แปลกๆบางครั้งคือเวลาเราไปเจอแบบว่านัดกันกินข้าวกันพอไปถึงปุ๊บทาร่าพี่เมย์เป็นอะไรอ่ะวันนี้มาแบบนินจาแบบคุมหน้าคุมอะไรหมดเลยแล้วพี่เป็นไรฮะอะไรไม่ได้เป็นไรอ๋อแฟนพี่ไม่ชอบให้พี่แต่งตัวโป๊
แล้วคุมทั้งตัวเลย
คุมทั้งตัวคุมลุ่มล่ามแบบลุ่มล่ามน่ากลัวมากอ่ะ น่าเกลียดมากเลย
อย่างนี้เลย
ไม่เข้าใจเลยอ่ะมี ไม่ได้เปิดโชว์หน้าโชว์หลังใส่สั้น
ไม่ชอบแต่งตัวโป๊
แต่อันนี้เป็นนิสัยผู้ชายสามี
แต่ทำไมหนุ่มไม่เป็นหนุ่มชอบให้แฟนแต่งตัว
สามีเองเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่มก็จัด
คือแต่ว่าคือผมไปพูดอย่างนี้เขาจะด่าผมกลับมาเลย ทำไมต้องยุ่งอะไรฉันอยากจะแต่งของฉันอย่างเงี้ย
นี่ไง ดูหน้าซะก่อน
เป็นไงล่ะ
เอาคนเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
หลบทำไมต้อง
แม่เมย์เห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องขอรับตัวพี่มายูกลับไปนอนสักครู่ครับเดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วกลับมาเจอคุณผู้ชมต่อแน่นอน
เป็นเพื่อนสาวหรือเป็นแฟนคุณฮะ
ผมจะเป็นผัวคุณอยู่แล้วคุณดาวตอนนี้มีคนต้อง
แหละเป็นมือที่สามคุณดาวดูพูด
เอางี้เรื่องคู่เนี่ยนะ จบเลยจบเลย จบที่เมย์เพราะไม่งั้นชีวิตหนุ่มก็จะจบ